ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Amina Birthday Project นะคะ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ Amina ตั้งใจมาก เราอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว โมมีความรู้สึกว่ามันกำลังสวยในวัยของ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ผู้หญิงจะโตเต็มที่ แล้วอายุ สามสิบห้า เนี่ย มันมีแค่ครั้งเดียว ต้องทำตอนนี้อายุเท่านี้เท่านั้น แต่ทุกคนคะ อันเนี้ยมันเป็น Amina Birthday Project ใช่ไหม ดิฉันไม่มี reference และไม่รู้อะไรเลย เซตนี้จะเป็นยังไง โมจะโดนแรงโฉมเป็นอะไร จะสวย จะเซ็กซี่ จะน่ารัก จะสดใส จะเป็นอะไร ทุกเซตโมได้เลือกมาแล้วในทุกๆคน ทีมงานทุกๆคน โมเป็นคนเคาะทุกคนด้วยตัวของโมเอง และทุกคนถือว่าเป็นตำนานแน่นอนค่ะ เซตแรกของโปรเจกต์นี้นะคะ โมตั้งใจมาหาเพื่อนโดยเฉพาะอยากให้เป็นเซตเปิดเลยคือน้องฉัตรค่ะทุกคน แต่งเป็นเสือสรุป
เธอรู้ไหมตอนแรกฉันจะทำอะไรกันรู้ป่ะ
เออ
ตอนแรกฉันจะ body paint ด้วย
วันนี้เราจะติดขนตาประมาณสิบชั้น
ใครบอกสิบเตรียมมายี่สิบ
แรงมากบับกูไปอีก ทำไมมีอันเล็กล่ะทำไมมีอันเล็กล่ะ
อันเล็กไม่ใช่ของเรา
อ๋อ ที่แต่แต่อยู่เป็นที่มาของคำว่าดั้งเงาเหมือนหนังปลาทู
นี่ดังจริงนะไม่ได้ทำเลย
ใช่ ทุกอย่างบนใบหน้าคือธรรมชาติ
ทำมาทำมาเป็นชาติ
ไม่ อันนี้คือพ่อแม่ให้มาเลย สาบานไม่ตายฟรี ไม่ไม่ไม่ตายฟรี
ชาเชียคอลลาเจนครับ
ชาเชียคอลลาเจน เธอ อันนี้คือเลิศจริง เออ ถ้าเกิดว่ากินแล้วแบบไปหน้าเซ็ตก็คือสดใสเลย
อ่ะอยากให้ลองชิมอ่ะ
ไม่
รสชาติ
หุยเธอ มีสักลังนึงไหมขอ
ให้สองรางเลย
คือเคล็ดลับของเธอที่เธอผิวดีใช่ไหม
ใช่ฉันกินทุกวัน
แรงมาก นี่ไม่ได้พึ่งหมอเลยนะสาบานเลยใช่
ไม่ไม่ไม่ได้เอ้ยไม่ไม่สาบาน ไม่สาบานโมมีนาทักมาก่อนเลยแล้วบอกว่าเพื่อนอยากให้เพื่อนได้ทำโปรเจกต์นี้ซึ่งแบบเออโปรเจกต์อะไรเพื่อนเป็นยังไงบ้างนู่นนี่โน่นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันคงแบบเล็กๆแบบคงขำๆสนุกสนุกแต่คุยไปคุยมาคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันไม่ได้เล็กเลยและสร้างแรงกดดันมากนะตอนนี้
นี่ค่ะ นี่คือการหวีเปียกแบบช่างแบบ original ที่เขาทำจริงๆเธอ ฝีมือล้วนๆ กูคัดมาแต่ละเซตน่ะเห็นไหม เซตอื่นๆระวังตัวไว้ดูเซตนี้ก่อน
โมมีนาก็คือเท่าไหร่นะสาม
อะไรฉันสามสามห้าปีนี้
สามสามห้า
สามสิบห้าแล้วไง
ไม่น่าเชื่อนะว่าอายุสามสิบห้าฉันก็นึกว่าเธออายุแบบว่า
แรง
ไม่นึกว่าห้าสิบ
แรงกว่า
วันนี้เราเตรียมมาทั้งหมด สี่ เซตค่ะ มีทั้งวินเทจทั้งเซ็กซี่คำว่าเซ็กซี่นะคะ มันไม่ใช่มีคำว่าโป๊อย่างเดียวนะคะ มันมีหลายรูปแบบ
ใครที่เห็นพี่โมในวันนี้นะคะ ทุกคนต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเป็นสิ่งที่สาวๆอยากทำแต่ไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับพี่โมมีนา บอกเลยว่าคุณต้องชอบแน่นอน
เราลองไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะแปลงโฉมให้กับอามีนาออกมาเป็นเซ็กซี่แนวไหนบ้าง วันนี้แซ่บมากค่ะ
หน้ากลับมาก่อน แดดมันดีห้องฉัดคือห้องนี้คือแดดดีช่วงเวลาแค่นี้คือถ้ามีก็มีเลย
ไปเร็ว อีตามกิ
ถ้าไม่มีแม่งไม่ได้แล้ว ให้ค้างให้ค้างค้างนั่นละจ้ะ อ่ะมือขวาขึ้นมาเล่นหน้าได้ไหม เออ อย่าสูงมากแต่แต่แต่มุมนี้ได้
สวยมา ก
เออพี่แซมขอโฟมเบานิดนึงเห็นแววตาหน่อย
ต่อไปเอาอะไร
เดี๋ยวนอนตรงนี้ให้หน่อย คุณโมอมีนาฮะ เป็นเพื่อนซีกันมาตั้งแบบเอาเรียกว่าหลายสิบปีเลยก็ได้ เพราะว่าเราถ่ายกันตั้งแต่แบบเมื่อก่อนถ่ายเซ็กซี่ฮะ เพิ่งรู้จักกับนางไง แล้วตอนเนี้ยนางก็กลับมาทำแคมเปญแบบ Happy Birthday ของนางเนี่ยครับ เอาจริงเนี่ยก็ไม่คิดเลยว่าโมมันจะกล้าขนาดนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ไอโมมันบ้า จริงๆ เดี๋ยวคอยดู
อันนี้ก็คือนางจะให้ฉันเข้าไปอยู่ในเค้ก
แล้วก็ไม่ให้ออก
แล้วก็ไม่ให้ออกแล้ว
กลับบ้านแบบนั้นเลย
และที่บอกเค้กนี่คือเค้กจริงนะ
โอ้โห
หนึ่งสองสามดีนะ ดี ดี
เราก็จะเซอร์ไพรส์นะครับโมมีนานะฮะ Happy birthday to you
โอ้ยน่ารักมากเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับ
Happy birthday ค่ะ
เย้ เพื่อนฉันเตรียมมาให้เพื่อน Happy Birthday สามสิบห้า
อุ้ยไม่กล้ากินเลยยิ้วเพื่อน
ปีขอให้เป็นปีที่
ขอบคุณค่ะสามสิบห้า
ที่ดีแล้วก็ขอให้เพื่อนสวยคงกระพัน
สาธุค่ะ
แบบนี้เป็นสาวสองพันปีตลอดไป
ขอบคุณมากนะมึงขอบคุณมาก
ไปไหนไม่ได้คนรัก
ขอบคุณ
เอาวันนี้ครับโมให้อาถ่าย
จัดเหมือนกันค่ะ อันนี้คือคือ
เป็นไงฮะเพื่อนผม
เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวรอชมผลงานนะคะ
ไหว้ใครอ่ะ
เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ไหว้หมดอ่ะ ถึงแล้วสตูของเราไปค่ะ เซตนี้จะเป็นแนวแนวของแม่ชาติเลยคือถ้าเกิดว่าใครได้เห็นผลงานของแม่ชาติคิวพิฆาตเมืองทองแต่งออกมาคือสวยแบบสวยจึ้งจริงๆเอาหรือยัง แต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวมา นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งคือเอาลิปสติกมาวาดตาเลยตอนนี้แล้วอย่าถามนะว่ามันลงสีอะไรบ้างเพราะ
จำไม่ได้
บางทีสีปากกูอะมีประมาณสี่สีแล้วแบบลูกค้าแม่ชาติอยากได้ปากสีนี้ค่ะอ๋อแม่จำไม่ได้
หลับ เดี๋ยวถามก่อนนี่นี่เขามีตะกร้อไหมอ่ะ
อีดอก อะไร
จะมาครอบปากมึงไหม
น้องปิงปองอ่ะฉันนะเพิ่งเคยร่วมงานครั้งแรกเพราะว่า
ไม่ใช่คือช่างคนอื่นเขาปฏิเสธหมดไม่มีใครมา
เนี่ยกูจะเข้าการเข้างาน
จริง ที่มาไม่ใช่ว่าอยากทำมึงนะเขาอยากเจอฉัน แต่พอมาเจอมึงแล้วก็บอกกูอยากกลับ
ไม่ให้กูพูดเหรอ
แป๊บนึงอย่าพูดแต่กูเลอะอีก
กับมึงอ่ะ
อ้าวเนี่ยเห็นไหมมึงอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเหนื่อยอ่ะไม่ได้เหนื่อยในการทำงานนะเหนื่อยกับนางอ่ะเหมือนแบบทำงานกับเด็กเมื่อวันซืนเลยก็ไม่รู้วุ่นวายพูดมากดูในคลิปวิดีโอแล้วกันภาพมันฟ้องเหมือนหลอกมาแกงอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับพี่โมค่ะ
ทำไม ทำไมนิ้วหนูอยู่อย่างเงี้ยลูก
<laughs> ใช่ค่ะกดดันนิดนึงเป็นมีแบบใส่วิกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะยากนิดนึง
คือลุคของวันนี้นะครับหน้าผมช่างภาพสไตลิสต์มาคุยกันมา co กันว่าเราอยากสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาให้อามีนาเพราะว่าอามีนายังไม่เคยทำลุคนี้มาก่อนกัสก็เลยคิดว่าลุคนี้มันเหมาะกับกัสเหมาะกับช่างหน้าเหมาะกับช่างช่างภาพเราเลยเอาทุกอย่างมา merge กันแล้วก็ทำเป็นชิ้นงานชิ้นนี้ออกมาครับในสามลุคนี้
เอาที่เป็นใกล้ตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ยก็คือเอาความที่เราถนัดอะไรเงี้ยครับเธอจะได้เห็นโมในลุคที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเจอกัน
มีเวลาให้นางเท่าไหร่นางก็แต่งได้เท่านั้น
สวยเลยนี่สวยเลย
ขยับปลั๊กมาใกล้ๆ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยอะที่แบบว่าได้มาถ่าย photoshoot ให้กับพี่โมนะครับวันนี้ก็แต่ละลุคก็คือแบบโหยตื่นเต้นมากคือแบบลุคแรกนะก็แบบว่าโอ้โหดูแบบเป็นสายฝออะไรเงี้ยเป็นผมฟูๆแล้วการแต่งหน้าที่แบบเต็มๆที่ดูเหมือนสายฝออย่างเงี้ยทำให้แบบว่าขุดความแบบอินเตอร์ขุดความแบบสวยงามแบบความ luxury ของเขาออกมาได้แบบว่าอย่างสวยงามมากเลยครับ
ก็คือทุกคนค่ะคอนเซ็ปต์นี้ชื่อว่า
เสร็จแล้วอาบน้ำ <laughs> เพราะต้องล้างกาวผลงานนี้ชื่อว่า
ว่า
Beauty Queen of Fashion
Beauty Queen of Fashion ก็คือตาม reference เลยเธอก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นเพชรเพชรตี
ฝั่งนี้ไม่มีเม็ดเล็กเลยนะลูกเดี๋ยวลูกแปะจะแปะเม็ดเล็กนะแม่แม่ขนาดเม็ดใหญ่ตาไม่ดีเม็ดเล็กมาก
เออ อีกคนนึงตาพร่าอีกคนนึงสายตายาวมือสายตา
สั้น
สั้นอุ้ยครบเธอ
เปิด
มีคนสายตาดีๆตรงเนี้ยสายตาเป็นอะไรหรือเปล่า
แม่เปิดสถาบัน
สายตาปกติ
อ่ามีคนปกติอยู่คนเดียวเอาไม่ไล่ลงมาเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิกูก็ดูกูเลงอยู่
ใจเย็นๆนะ
เออสารแน่รู้ดีเป็นนางแบบนั่งเฉยๆให้
ใจเย็น
เออแล้วมือแกก็สั่นมึงก็ไม่เกรงใจสายตาเขาเลย
มันทัก
เอออันนี้ก็ไม่รู้ดิ
อ่ะงั้นกดไปก่อน
ลงน้ำแล้วหนึ่ง
หนาวอยู่นะให้ให้เวลาพี่ค่อยๆหย่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
แม่ ให้เขาให้เขาปรับอุณหภูมิแป๊บนึง
อ่ะลองดูลองดูลองดู
หนึ่งสอง
มันควรเป็นยังไง
หนึ่งสอง
ปากสั่นแล้วตอนนี้ปากสั่นแล้ว
มาไหมน้ำมาไหม
เออแบบว่าตั้งใจอย่างเงี้ยเออเห็นไหมมันจะมีความแบบไม่แบนเราก็แบบเซ็กซี่เห็นไหม
มันเหมือนพอเราเอาหน้าลงไปอยู่ในน้ำนานๆใช่ปะเวลาแบบเราฟังบีบอะเราแบบ
ก็ พี่ก็พี่หันมาด้านนี้หน่อยนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยว่าใครบีบอะไรเราบ้าง
ดีเอาอีกเอาอีก เลิศ โอ้เซ็กซี่เวอร์อยู่อ่ะ
คือมันเหมือนจะง่ายเนอะ เซตนี้มันยากจริง เธอวันนี้เสร็จแล้วโอ้กูมึนหัวเลย มึงมันแบบคือธรรมชาติเป็นคนเมาเรืออยู่แล้วด้วยแล้วพอมาเจอน้ำก็เพื่อมก็เพื่อมอยู่ข้างหูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบอืม <laughs> ไปไปแล้วนะคะทุกคนจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่หนาวเป็นเป็นการแสดงใช่ไหม
หนาวจริงไอ้เหี้ยหนาว แล้วก็
วันนี้ได้ได้ใครมาแต่งให้คะ
วันนี้เป็นป้าดำอ่าช่างหน้าเป็นป้าดำก็ป้าดำไม่เคยแต่งโมแต่คือคือที่เลือกป้าดำมาบอกก่อนก็คือเราอยากได้สายแฟร์ที่แบบตั้งแต่ยุคสมัยที่ยังมี magazine อยู่แล้วก็ช่างสายแฟชั่นคือมันเยอะมากใช่ไหมคะแต่ว่ามีป้าดำคนเดียวที่เรารู้สึกว่าเอาคนนี้แหละเอาคนนี้เลยเพราะว่าคนที่เขามีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่าง
อาจารย์ตำนาน
Inspiration วันนี้จะมีสี่ลุคด้วยกัน
เซตนี้เราคงไม่พูดถึงเซตอื่นเนาะ เท่าที่รู้มาคือแต่ละเซตเนี่ยก็จะแตกต่าง character กันเลย ก็จะเห็นโมในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แฟนคลับก็จะเห็นโมในในลุคที่มันแทบจะไม่เคยเห็นโมเลยเอาเอาแน่ๆลุคของเราอันเนี้ยคุณไม่เคยเห็นโมในแบบอะไรแบบนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่สนุกทีมงานสนุกโมก็สนุก เพราะฉะนั้นทุกคนก็ happy กับกับลุคเหล่านี้
ถ้าใจจริงแล้วชอบลักษณะของของเซตแรก ลักษณะน้องเนี่ยจะเป็นลักษณะแต่งหน้าอ่อนและสวย และเป็นลักษณะที่มีออกออกเป็นหวานหวานเป็นสไตล์หวานหวานเป็นลักษณะที่นุ่มนวลน่ะ
ภาพลักษณ์ภายนอกบุคลิกช่างแตกต่าง
<laughs> นั่นแหละแต่บุคลิกหน้าตาก็ดูดูดูเป็นแบบว่า
หวานหวานเรียบร้อย
ใช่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 เป็นนางเอกนางเอกอะ
แล้วพอเจอตัวจริงแล้วเป็นไงคะ
<laughs> ก็สนุกดีก็เหมือนคนรุ่นใหม่อะคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แหละหน้ากับบุคลิกเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยตรงกันหรอกเดี๋ยวหัวเราะ
ที่เรารู้สึกเออเราอยากทำแบบเนี้ยให้เพื่อนมานานแล้ว ปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบแฟชั่นเต็มที่เลยแต่ถามว่าชอบลุคไหนที่สุดเหรอจริงๆชอบหมดทุกลุคเลย เพราะว่าในแต่ละลุคก็คือเพื่อนไม่เคยทำมาก่อนเลย เชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และอาจจะจำโมอมีนาไม่ได้ด้วยซ้ำไปค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆได้มาถ่ายพี่โมนะครับในโจทย์ที่ดูเป็นแฟชั่นนะครับผมเพราะว่าอยากเปลี่ยนพี่โมครับให้แตกต่างในแต่ละลุคออกไป เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนการมาทำ test shoot กันมากกว่า ให้มันดูสนุกให้มันดูแบบว่ามีความสุขครับก็ฝาก photobook นะครับของพี่โมมีนาด้วยละกันเพราะว่า photobook อันนี้นะครับพี่โมตั้งใจมากๆโปรเจกต์นี้รับรองว่าต้องสวยแล้วก็แปลกตามากๆเลยครับผม
เป็นไงนี่คือเป็น signature เฉพาะทางของป้าดำป้าดำเป็นคนไล่สีกับเพชรได้แบบ เธอดูสิ อยากจะไปงาน carnival
อะไรนะ
carnival
อะไรนะ
บราซิล
อะไรนะ
บราซิล ประเทศบราซิลค่ะ เธอลุคแบบเนี้ยไม่ได้แต่งกันได้ทุกคนนะ มันต้องไม่มีคิ้วนะ ใครไม่มีคิ้วตายกูตายเลย
เออแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ปัง
โอเคครับเสร็จแล้วตบมือให้แม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโมมาอยู่ที่ลาชเปลนะคะ ก็เป็นสตูของพี่จอห์นนิธิธาดานะคะ ก็เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่มันบ่งบอกความเป็นตัวโมที่สุดแล้ว เซตนี้เนี่ยโมจะบอกก่อนว่าพี่จอร์จเป็นคนแรกที่ถ่ายนิตยสารให้โม ในรูปแบบของชุดว่ายน้ำเขาเป็นจุดเริ่มต้นของรางวัลต่างๆ ที่โมเคยได้รับ เพราะฉะนั้นการที่โมจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆหนึ่งโปรเจกต์แล้วมันเป็นเซตที่โมจะต้องเซ็กซี่ ก็ต้องเป็นคนนี้ถ่าย สวัสดีค่ะ สวยหรือยังคะทุกคน อันนี้คือการเตรียมผิวไง เตรียมผิวเธอเพื่อที่จะแบบว่าเออ วันนี้ฉันต้องเป็นสาวผิวแทน วันนี้เป็นคนผิวสีแทนค่ะ นี่เป็นไงคะ
ลงได้ขึ้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้ชมละกัน
สวัสดีครับ ผมธดาวลิตนะครับ เป็นช่างภาพรับจ้างนะฮะ วันนี้ทำงานเหมือนแบบวางแผนว่าอยากอยากให้โมมีลุคแบบเด็กวัยรุ่นฝรั่งนะฮะ แล้วก็ด้วย styling ด้วยอะไร แล้วก็ผมจะไม่ ไม่วางแผนอะไรมากมากมาย ดูที่หน้างานแล้วก็ให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
นี่คือการด้นสดของจอห์นนิธิธาดา อะไรนะ ชอบตอนแบบแก้ผ้าหมดเลยตอนถอดเสื้อ เลิศ
นี่แบบไปอ่า หัวเราะหัวเราะเลยลูกหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เดี๋ยวไปดู final look กันนะคะทุกคน
ชอบมากเลยแบบว่าแสงสวยมากน้องโมน่ารักมาก ทีมของลูกโมครั้งนี้นะฮะก็จะเน้นของความ real นะฮะความ real การจับต้องได้ความเป็น girl ความเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าเรื่องของผมอะไรเงี้ยเราดึงความเป็นผู้หญิงออกมามากที่สุด แต่เป็นผู้หญิงในฉบับยังเป็นฉบับของลูกโมอยู่นั่นคือของความแก่นอะไรเงี้ยความแก่นความเด็ก เราดึงออกมาแล้วให้มันออกไปทางทางเซ็กซี่
เอ่อพอมาถึงปุ๊บเห็นชุดของแมนน็อตรู้สึกแบบว้าวมากเพราะว่าเหมือนกับเป็นครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆต้องบอกว่าแซมไม่เคยเอ่อถ่ายแฟชั่นเซ็ตที่เป็นเซ็กซี่อะไรขนาดนี้เลยวันนี้ก็แบบตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ชอบชุดมากๆค่ะ
อยากให้อามีนามีความเป็นฝรั่ง เราก็อยากนางย้อมผิวเป็นสีแบบแทนอม glow นิดๆค่ะ เพราะปกติอามีนาเขาก็เป็นคนถ่ายภาพในเซ็กซี่เยอะอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนลุคของนางให้ดูมีความเป็นฝรั่ง แล้วมีผิวที่บ่มแดดนิดๆพูดได้คำเดียวว่า perfect
เดี๋ยวคือแก้ผ้ากลางลานนี้แล้ว
อะไรนะ
แก้ผ้ากลางลานนี้เลย ถอดเสื้อ ฉันอยากได้สามเซต อีทีมอยากได้สี่เซต งงไปอีก สวยมากจึ้งมาก
เป็นไรตา ตา ตา
ชอบไหมล่ะ
ชอบไหม ชอบรูปไหมคะ
ฉันชอบเซตนี้ที่สุดแล้ว
เฮ้ยพูดแบบนี้เซตอื่นเขาจะเสียใจเอานะ
ก็คือชอบไงแต่คือเซตนี้เป็นตัวกูเองไง แต่เซตอื่นก็คือสวย สวยในแบบที่บางเซตเราก็ไม่เคยทำนึกออกไหมแต่ว่าเซตแบบนี้แบบว้าว วันนี้อยู่แล้ว พอเลิกก่อน ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม คนแรกที่โมต้องขอบคุณเลยคือแม่บอลแม่บอลเนี่ยเป็นคนที่คือเขาช่วยเราทุกๆอย่างสี่เซตเนี้ยแม่บอลเป็นคนดูหมดเลยคือเธอเข้าใจไหมนางเป็นแม่จริงๆที่แบบจะต้องผ่านคนคนนี้
สำหรับอามีนาก็ รักนางเหมือนลูกคนหนึ่งรักก็ช่วยเหลือได้เต็มที่ทำโดยไม่คิดทำทุกอย่างโดยไม่คิดก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันอยู่ที่เนี่ย เออเดี๋ยวจะร้องไห้อีกไม่เอา
ขอบคุณหญิงด้วยที่แบบว่าเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างโมเหมือนกันยายบอลกับหญิงนี่จะอยู่เลยซ้ายขวาคอย support เราในทุกๆเรื่อง
ทุกคนคงตั้งใจทำเพื่อเป็นแบบของขวัญให้กับอามีนาว่ามันมันไม่ใช่ความทรงจำแค่ของเขาคนเดียวมันทุกอย่างมันคือความทรงจำของพวกเราทุกคนที่แบบมันมันหล่อหลอมให้มันกลายเป็นความสุขก้อนใหญ่ๆแล้วให้เป็นของขวัญวันเกิดเขา
ส่วนอีกคนหนึ่งที่แบบว่าต้องขอบคุณจริงคืออีดาด้า <laughs> น้องก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คอยอยู่ข้างหลังโมให้กำลังใจโมแล้วก็คอย support เราตลอดก็ขอบคุณดาด้าจริงๆ
ก็ในส่วนตัวสำหรับกับพี่โมนะคะ รู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยพี่โมเป็นคนที่ตั้งใจทำมากๆกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็อยากจะฝากผลงานพี่โมในโปรเจกต์นี้ให้ติดตามกันด้วยนะคะ รักเหมือนเดิมนะเจ้ Happy Birthday to you ค่ะ
อีกหนึ่งคนคือพี่พันธ์ให้เราเปรียบเทียบเขาเหมือนประกันสังคมของกูอ่ะกูเจ็บอะไรนิดหน่อยใครทำได้ประพันธ์วิ่งมาแล้วคือไม่ได้คือคอยแบบจำจี้จำใจเราพี่โมระวังนะอันนั้นนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
รู้อะนะคะว่าเขาตั้งใจอันนี้มาก เห็นเขาทำอันนี้ขึ้นมาเราก็มีความที่ว่าโหเห็นเจ้านายเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแบบความรู้สึกนั้นเหมือนเราจะได้รับมาเมื่อกี้นี้แล้วแบบคือพลังที่ดีแล้ว ซึ่งอะค่ะไม่มีอะไรแล้ว
ก็ขอบคุณคนเหล่านี้จริงๆขอบคุณยายบอลขอบคุณหญิงขอบคุณดาด้าขอบคุณพี่พันธ์ขอบคุณพี่ๆที่มาช่วยวันนี้นะคะแล้วก็ฝากรายการโมมีนาด้วยนะคะใครที่ผ่านเข้ามาแวะชมดูโปรเจกต์นี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ชมได้ติได้คอมเมนต์ได้โมยอมรับในทุกข้อคอมเมนต์จริงๆค่ะทุกคนฝาก Amina Birthday Project ไว้ด้วยฝากช่อง MoAmena YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตัวของอามีนาไว้ด้วยฝากผลงานในทุกๆอย่างที่เป็นโมก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ